Let's go.
วันนี้พาชม Starbucks Reserve Roastery สาขาแรก ซึ่งเปิดที่ Seattle เป็น Seattle Vibrant Capitol Hill Neighborhood เปิดในปี 2014 และก็มีการเปิดสาขา Roastery อีกมากมายนะครับ อย่างน้อยๆ 6 ที่ ส่วนสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่เมืองอิลลินอยส์ ชิคาโก เพิ่งเปิดเมื่อเดือน เมษ 2023 นี่เองนะครับ โดยในภาพรวมของ Starbucks ก็มีการเปิดสาขาที่เป็น สาขา unique อยู่หลายเมืองด้วยกันนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่แอฟริกา มุยเซนเบิร์กบีชนะครับ แอฟริกาใต้ เคปทาวน์
Let's go.
Beachside Hamlet of Muizenberg นั่นเองนะครับ จะมีที่มุมไบอินเดียนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ใน ทุ่งของต้นปาล์มเก๋ไก๋นะครับ มีโอกาสไปลองสัมผัสดู สาขาบาหลีอินโดนีเซียจะเป็น Starbucks Dewata Coffee Experience สาขาที่โตเกียว วาดาคุระ Fountain Park สาขาเจ้าพระยา Riverfront Store ที่เมืองไทยกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ถือว่าจะมีม่วนใจเบรนด์เป็น สินค้า local นะครับ เป็นเมล็ดกาแฟพื้นถิ่นด้วย สาขา ซานหลุย ซาบานิล่าอาลาเจล่า ตัวนี้ก็อยู่ที่คอสตาริกา
Let's go.
สาขา Grand Curse Cruise Terminal อันนี้ถือเป็นจุดสำหรับขึ้นลงเรือ อยู่ในแคริบเบียนนะครับ และก็สาขาเก๋ไก๋อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ในยุโรปจะเป็น Boulevard des Capucines Store อยู่ที่ปารีสนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็มีที่อิตาลีมิลานนะครับ มิลานโน แคทิโด ดูโม อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่กรุงโรมนะครับ และก็มีสาขาอยู่ที่ทางมอลตา สาขาที่อยู่ที่ลอนดอน <coughs> Tower Press Store สาขาที่อยู่ที่ดูไบ
Let's go.
รวมทั้งอเมริกาฟลอริดานะครับ ถือเป็นประเทศต้นกำเนิดของ Starbucks สาขาที่อิลลินอยส์ชิคาโกพูดไปแล้วนะครับ ถือเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ รวมทั้งมีที่นิวยอร์ก World Most Famous Tower นะครับ Empire State Building